ก็สวัสดีครับวันชื่อผมนะครับวันนี้ก็เป็นวันว่างของพวกเราวันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังก็
กินตับ
ยังไงก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวก็แล้วกันนะครับเป็นชื่อเพลงว่าผมจะมาร้องให้ฟังคือ
ไม่ขอเล่นดิ
เด็กต่อเล่นให้เขาเล่น
พรหมลิขิตนั่นเองครับ ไปฟังกันเลยครับ เมื่อมองบนฟ้าไกล มองด้วยความสงสัย ว่าใครกันนะใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉัน มีคนเป็นล้านคนฉันได้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจะเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้ไหม โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันไปนานถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม ก็ ยังไงก็ขอฟังแล้วฝากตัวด้วยกันละกันถ้าที่เลือกร้องเพลงนี้ก็คือว่าเนื้อหามันดีนะเดี๋ยววันว่างต่อไปก็จะมาให้ทุกคนฟัง บ๊ายบาย